ลูกเตะมุมนี่มีฟิลิปโปวิช
มาแล้วไงเอาดูเก้ามาเล่นเปิดนี่โดนมงดักมาได้แล้วชิงจังหวะกันตรงนี้จิ้มไปก่อนเอลชาโป
F F ไป A F ไป A
A14
A มา P มาที่ A ยิงลูกนี้เป็นไง
นี่ไง
F ยิง
โอ้โหเอฟยิงครับ เป้าเตะอัดกันเองมาเข้าทางโซเดมาคอมโซเดมาคอมเปิดโอ้ยเอาต้องปัดยิงซ้ำเต้าโอ้โหทะลักมาเอลชาโปตามไปไม่ทันไม่รู้ว่าบอลมันจะมาถึง
อุ้ยเซฟ เอาโอ้โห อย่าไปจังหวะมงเนี่ยเหมือนจะไม่มีอะไรแต่ต้องปัดออกมาครับโอ้โชคดีที่ยังติดบล็อกครับเอาได้เตะมุมอันตรายนะครับฟอร์นาซารีอยู่ข้างบนครับ เอา
เอาไปจ่ายคืนหลังเสียครับเสร็จแล้วครับไปแล้ว
โอ้ย
A14 มาแล้ว A14 ใช้ทาคุอิโตะควบมา A14 เปิดกึ่งยิงกึ่งผ่านโอ้โหเกือบไปครับโอ้โหพลาดเองงานเกือบงอกครับ
โอ้โห โอ้แต่ A14 ก็ไม่ยอมจ่อเพิ่มครับมั่นใจว่าจะปั่นนอกกรอบเลยลูกนี้บอลมันไม่โค้งครับโอ้โค้งไม่พอ
ให้มาสตาร์บอยใช้คิสมิมกลับมา เอลชาโป มาใหม่ครับเอลชาโปใช้เก่งหูลาเปิดมันบอกเรียบร้อยสิครับโอ้โห
นี่ไงเราโอ้โห
โล่งๆเด่งๆแบบนี้
เอาจนได้จากทางด้านของโซเดมาคอมโอ้
คืออย่างที่เขาบอกแหละครับ
โห ให้ระวังให้ดี 2 เมตรเขาอะ
แต่คราวนี้เขาแค่เปลี่ยนจากลูกลัดมาเป็นเก๊กฮูล่าเพราะว่าเขาเองก็รู้ว่า ลูกลัดเขาเนี่ยโดนจับทางได้แล้วเขาก็เลยฉีกคิสปิมบ้างเก๊กฮูล่าบ้างเพื่อมาเปลี่ยนมิติแล้วเอาจนได้ครับ นี่แหละครับเขาก็แก้เกมทางฝั่งนั้นที่ไปประกบ มาติอุสเขาเนี่ยครับเอาเก๊กฮูล่าเปิดมาโหแล้วมาติอุสดิ
ฟอร์นาซารี่แกหมดแล้วแต่ก็ต้องยืนค้ำไว้เพราะว่าจุดเอาแล้วไปแบบนี้แจกเลยโอ้โห
เอา โอ้โหขอบคุณขอบใจขอบพระทัย thank you นี่ครับโซเดมาคอม
โอ้
ใช้เก๊กฮูล่ายิงเขาโอไปพลาดกันเองครับเชียงราย
โอ้โห โอ้เกมรับเชียงรายโซเลมาคอมบอกขอแอคหน่อยขอแอคหน่อยนี
เรียกกล้องนะไอ้นี่ชอบเล่นกล้องนะไอ้นี่
่ โซเลมาคอมโอ้
ชอบเล่นกล้อง
ลูกนี้ส้มหล่นดูครับฝ่ายเสียประตูยิ้มเขินๆเลยบอกอะไรของกองหลังกูเนี่ย
ครับ โอ้โหดูครับอยู่ๆเตะอัดประตูตัวเองให้เก๊กฮูล่าให้โซเดมาคอมยิง
โอ้
มาที่คิสปิมแล้วอาจารย์ยอดยิงโอ้โหเมืองทองของอาจารย์ยอดโอ้โหเบอร์789
ไหลมาแล้วหลุดเดี่ยวฟิลิปโปวิชซ้ายโอ้โหซ้ายเจอเสาอีกทีวนก่อนอาจารย์ยอดจับบอลมาจอยิงตรงตัวเซฟได้โอ้โหยังไม่นำครับอาจารย์ยอด
ครับอาจารย์ยอดบอกมึงเล่นของเหรอเดี๋ยวเจอกูบ้างอาจารย์ยอดดันขึ้นมาแล้วใช้ฟิลิปโปวิชจ่ายสั้นๆมึงมาดิ
เอาแล้ว โอ้โห ใจกว้างดังมหาสมุทร
เรียบร้อยครับโอ้โหแม้แต่หลวงปู่เข็มก็ช่วยไม่ได้
เก๊กฮูล่าครับยิงให้อาจารย์ยอดได้ยิ้มก่อนครับโอ
โอ้โห อาจารย์ยอดบอกหลวงปู่เข็มเหรออาจารย์ยอดปรากฏว่ามีหลวงปู่หวานครับ
้ นี่คู่แข่งเค็มครับ
ครับโอ้ได้หลวงปู่หวานครับ โอ้โห
คืออาจารย์ยอดบอกเจาะแล้วเจาะอีกครับเอาจนได้จังหวะนี้เนี่ยฟิลิปโปวิชไม่ยิงครับ
ขึ้นมาใช้เควินดีมรมลำมาพิธิวัฒน์ สีหนุ่มยึกยักยึกยักหาจังหวะเปิดมาไว้ 1-2 ไว้สีหนุ่มไว้ยิงไว้โอ้โห
มาแล้
สีหนุ่มมาว่ะโอ้เชียงรายของสีหนุ่มเอาจนได้ครับ
ว นี่แหละครับสีหนุ่มจากเปาโลคอนราโดนี่สีหนุ่มบอกเอ้ยผมมาแล้วนะครับพี
มา นี่สีหนุ่มนี่
่
เป็น pro player ที่
After 43 minutes is
คือ เขาเป็นคนที่ stay humble อ่ะ
number 11.
ครับ
มันเป็นคนที่เจียมเนื้อเจียมตัว เป็นมิดฟิลด์ตัวรับที่ดีเอาพิธีวิทย์อะไรพิธีวัฒน์
พิธิวัฒน์
ให้มาที่เควินก็สีหนุ่มปาดมาโอ้
เจ้าจูหุย
จานยอดมีตัวไปดักเตะได้ฟุตบอลอย่างมาติอุสฟอร์นาซารีอยู่จานยอดเปิดมันได้โป้งนี่ไงตั
นี่ไงเราโอ้โห โอ้ตามสูตรครับ
วเทพฟุตบอล
เอาฟอร์นาซารี่มาหม่งชงโอ้โหลูกนี้ตามสูตรเลยอาจารย์ยอด
โอ้โห
โอ้โหตามสูตรเป๊ะๆครับแต่ว่าไม่ใช้ฟอร์นาซารี่มงครับ
ไอตัวจบเป็นจูริโอเซซ่าซึ่งก็ตัวใหญ่บักเอฟเหมือนกันครับ
โนนาทีมัน90เป๊ะเลยครับโอ้โห
โอ้โหจัดยอด